สพฐ.ประชุมชี้แจงแนวทางการประเมินตัวชี้วัดการปฏิบัติราชการของเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2565 เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2565 ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ ดร.บุญเลิศ ค่อนสะอาด ที่ปรึกษาด้านมาตรฐานการศึกษา เป็นประธานการประชุมทางไกล ชี้แจงแนวทางการประเมินตัวชี้วัด ตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประจำปี 2565 พร้อมด้วยคณะทำงาน ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ข้าราชการและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้ เพื่อให้ส่วนราชการมีการปรับปรุงและยกระดับคุณภาพการบริหารงาน มีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการที่สอดรับกับนโยบายที่สำคัญเร่งด่วนของรัฐบาล มีการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลกำหนด สำหรับการประเมินหัวหน้าส่วนราชการในปีงบประมาณ 2565 ได้เชื่อมโยงกับการประเมินส่วนราชการประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งผลการประเมินในครั้งนี้เป็นส่วนสำคัญในการประเมินผลการขับเคลื่อนนโยบาย และบูรณาการการปฏิบัติงานของสพฐ.สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และหน่วยงานทางการศึกษาอื่นในภูมิภาค เพื่อรองรับยุทธศาสตร์ประเทศไทย 4.0 นำเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาช่วยขับเคลื่อนโดยการประชุมได้มีการบรรยายภาพรวมหลักการและที่มาของกรอบการประเมินตัวชี้วัด โครงสร้างคู่มือการประเมินตัวชี้วัดทั้ง 15 ตัวชี้วัด ซึ่งมีวิทยากรของส่วนกลางสรุปในทุกตัวชี้วัดเพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้มีแนวทางในการดำเนินงานการประเมินตัวชี้วัดของบุคลากรทุกระดับให้ได้ศึกษาถึงรายละเอียดหลักเกณฑ์วิธีการดำเนินงานและสามารถปฏิบัติงานได้ตามเป้าหมายที่กำหนดต่อไป